เอาละครับขอสวัสดีผู้ชมที่เข้ามาดูคลิปนี้ทุกท่านด้วยนะครับผู้กำกับคนใหม่ที่จบมาจากเมืองนอกเขาก็ถูกสั่งย้ายมาที่ชนบทที่หนึ่งแต่พอมาถึงหมู่บ้านนี้มันก็มีหลายเรื่องเลยที่ทำให้เขาแปลกใจเพราะว่าที่หมู่บ้านนี้มีการแบ่งชนชั้นกันชัดเจนมากๆแล้วคนที่อยู่ชนชั้นต่ำสุดของที่นี่ก็ไม่ต่างอะไรกับทาสเลยถูกใช้ทำงานสกปรกมั่งโดนดูถูกมั่งหรือบางทีแค่กินข้าวในวัดก็ยังผิดและสุดท้ายผู้กำกับเขาจะจัดการคนในหมู่บ้านนี้ยังไงในคลิปนี้ก็จะมาสรุปเนื้อเรื่อง Article สิบห้า ถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ไปดูกันเลยครับ ผู้ชายคนนี้ก็คือผู้กำกับคนใหม่ที่ถูกย้ายมาที่นี่และเขาก็มีชื่อว่าอายันและหมู่บ้านที่เขาย้ายมาส่วนใหญ่ก็มีแต่วรรณะจันทานทั้งนั้นซึ่งก็เป็นพวกวรรณะที่ต่ำที่สุดในประเทศเพราะงั้นคนวรรณะจันทานก็จะไม่รับความยุติธรรมหรือว่าความช่วยเหลืออะไรเลยและความเป็นอยู่ของชนชั้นก็ต่างกันชัดเจนพวกคนวรรณะทั่วไปก็จะไม่ดื่มน้ำกับพวกวรรณะจันทานด้วยซ้ำหรือแม้แต่กระทั่งการแตะตัวพวกวรรณะจันทานก็ยังไม่อยากทำเลยอย่าว่าแค่แตะตัวแค่เงามาโดนคนวรรณะปกติก็ยังทำไม่ได้และด้วยความที่อายันเขาเรียนเมืองนอกมาแถมโตในเมืองอีกเขาก็เพิ่งรู้ว่าที่นี่มันแบ่งชนชั้นกันหนักขนาดนี้เลยเนี่ยแล้วพอมาถึงสอนอที่นี่ท่านรองสารวัตรก็ออกมาต้อนรับแล้วตำรวจทุกคนในสอนอก็ออกมาต้อนรับเหมือนกันแล้วพอถึงช่วงกลางคืนทุกคนก็จัดงานเลี้ยงต้อนรับให้กับผู้กำกับคนใหม่และระหว่างที่อยู่ในงานเลี้ยงทางอายันเขาก็คุ้นหน้าผู้ชายคนหนึ่งผู้ชายคนนี้เขาก็มีชื่อว่าสัตยาสมัยที่ยังเรียนอยู่สัตยาเขาก็เคยอ่านหนังสืออยู่กับอายันแต่พอสอบไม่ผ่านสัตยาเขาก็มาทำงานอยู่ที่นี่แทนแล้วพอสัตยาเขาได้เจออายันเขาก็ตกใจไปแป๊บหนึ่งแต่ดูท่าทางสัตยาเขาก็ไม่ค่อยอยากคุยกับอายันเท่าไหร่รองสารวัตรเขาก็บอกว่าไอ้นี่มันก็เป็นแบบนี้แหละสงสัยวันนี้คงกินเหล้ามากไปหน่อยและจากนั้นไม่นานก็มีชาวบ้านกลุ่มหนึ่งมาที่นี่ทางอายันเขาก็ถามว่านี่มีเรื่องอะไรกันหรือเปล่าเนี่ยอ๋อไม่มีอะไรหรอกเรื่องปกติของทุกวันนะท่านไอ้คนพวกนี้เขาก็มาจากหมู่บ้านข้างๆเป็นพวกวรรณะจันทานที่ทำงานโรงฟอกหนังอีกทีหนึ่งแล้วที่มาที่นี่ก็ไม่มีอะไรมากพวกเขาก็มาแจ้งความว่ามีผู้หญิงสามคนหายตัวไปแต่ว่าที่นี่มันก็เป็นเรื่องปกติไงบางทีก็มีเด็กผู้หญิงหนีออกจากบ้านบ้างแล้วก็หายตัวไปเลยหรือไม่ก็หายตัวไปสักพักนึงแล้วก็กลับมาที่บ้านเองพออายันเขาเห็นว่าเป็นเรื่องปกติเขาก็เลยยังไม่ได้สนใจอะไรมากแล้วพอเขาเห็นว่าเพื่อนเก่าของเขาจะกลับบ้านเขาก็เลยขับรถไปส่งเองระหว่างที่ขับรถมาเขาก็เห็นคนไล่แทงกันด้วยลูกน้องของอายันเขาก็เลยตบสั่งสอนไปสักสองสามทีแล้วพอมาส่งสัตยาถึงบ้านเขาก็ดูปกติขึ้นมาเลยจากนั้นอีกวันหนึ่งที่หมู่บ้านก็มีเรื่องทันทีตอนนี้ก็มีคนพบศพผู้หญิงสองคนแขวนอยู่บนต้นไม้และเด็กผู้หญิงสองคนนี่แหละที่หายตัวไปเมื่อ สองสาม วันก่อนแต่ว่าตอนนี้ก็ยังหาตัวอีกคนนึงไม่เจอเลยรองสารวัตรเขาก็บอกว่าจากที่เขาไปคุยกับชาวบ้านมาเด็กผู้หญิงสองคนนี้ก็เหมือนจะเป็นคู่เลสเบี้ยนกันพ่อของเด็กสองคนนี้ก็เลยจับลูกตัวเองแขวนคอมันก็เพื่อเป็นการรักษาเกียรติของครอบครัวตอนนี้เขาก็ส่งลูกน้องไปสอบปากคำพ่อของเด็กแล้วว่าเกิดอะไรขึ้นแล้วพอกลับมาที่สอนอทางอายันเขาก็ลองดูบันทึกประจำวันก็ไม่เห็นมีเลยเขาก็ถามว่าทำไมไม่ลงบันทึกประจำวันให้คนพวกนั้นน่ะก็คนพวกนี้ชอบแจ้งความเท็จไงพวกเราก็เลยไม่สนใจ และที่มีเด็กตายสองคนนี่ใช่เรื่องโกหกไหมท่านรองสารวัตรเขาก็พูดไม่ออกเลยจากนั้นศพของเด็กสองคนก็ถูกส่งไปที่โรงพยาบาลเพื่อรอการชันสูตรทางอายันเขาก็ต้องการให้ได้ผลชันสูตรให้ไวที่สุดแล้วก็ต้องการตามหาตัวเด็กคนที่สามให้เจอด้วยแล้วพออายันเขากลับมาที่บ้านพวกชาวบ้านแก๊งเดิมเลยพวกนี้ก็มาดักรอเขาอยู่ผู้ชายที่กำลังพนมมืออยู่ก็คือพ่อของเด็กสองคนนั้นพวกเขาก็บอกว่าเขาไม่ได้ทำอะไรลูกสาวเขาเลยจริงๆแต่ตำรวจพวกนั้นกลับบอกว่าพวกเขาแขวนคอลูกสาวตัวเองและส่วนผู้หญิงที่มีชื่อว่ากัวลาน้องสาวของเธอก็หายไปตอนนี้ก็เหลือแค่คนเดียวเลยที่ยังหาตัวไม่เจอเธอก็บอกว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นก็เป็นเพราะว่าเรื่องค่าแรงมันก็มีผู้รับเหมาประจำหมู่บ้านคนหนึ่งชื่อว่าอัญชูเขาก็เป็นผู้รับเหมารายใหญ่เลยแล้วก็สนิทกับพวกรองสารวัตรมากด้วยและส่วนค่าจ้างที่เขาจ่ายให้เด็กๆก็วันละยี่สิบห้ารูปีแต่พอเด็กๆขอค่าจ้างเพิ่มเป็นวันละยี่สิบแปดรูปีผู้รับเหมาที่ชื่อว่าอัญชูมันก็ไม่ยอมไงแล้วแถมมันยังตบหน้าเด็กๆพวกนั้นอีกเพราะงั้นเด็กพวกนี้ก็เลยไม่ไปทำงานที่ไซต์ก่อสร้างอีกทางอายันเขาก็พอจะเข้าใจเรื่องคร่าวๆแล้วแล้วพอรองสารวัตรมาที่บ้านของเขาเขาก็ใช้ให้รองสารวัตรไปสืบเรื่องทั้งหมดมาให้หน่อยแล้วก็รวมถึงเรื่องของคนที่ชื่อว่าอัญชูด้วยเขาอยากรู้ว่าวันที่สิบสองวันที่สิบสามไอคนที่ชื่อว่าอัญชูเนี่ยมันไปทำอะไรแล้วก็อยู่ที่ไหนมาจากนั้นสารวัตรเขาก็โทรไปหาสัตยาเพื่อนของเขาสัตยาตอนนี้ก็ไม่อยู่บ้านเมียของเขาก็รับสายแทนเมียของเขาก็บอกว่าสัตยาออกไปจากบ้านตั้งแต่ตีสี่แล้วเดี๋ยวนะแต่ว่าเขาขับรถไปส่งสัตยาตอนเที่ยงคืนไม่ใช่เหรอมันก็ใช่แต่พอมีคนโทรเข้ามาผัวของเธอก็ออกจากบ้านไปเลยจนกระทั่งตอนนี้สัตยาเขาก็ยังไม่ได้กลับบ้านและส่วนรองสารวัตรตอนนี้เขาก็มาคุยกับหมอที่ชันสูตรศพหมอก็บอกว่าเด็กพวกนี้โดนลุมโทรมมาไม่ต่ำกว่าสองวันแน่ๆและจากนั้นพวกเธอก็โดนแขวนคอทั้งๆที่ยังไม่ตายด้วยซ้ำแต่พอหมอจะเขียนรายงานส่งท่านรองก็แนะนำว่าอย่าเขียนอะไรพวกนี้ดีกว่ามั้งถ้าเกิดว่าอยากทำงานต่อไม่อยากมีปัญหาอะไรก็เขียนอย่างอื่นแทนดีกว่าพอดีพวกเขาไม่อยากให้มีศพคนเพิ่มอีกศพหนึ่งและส่วนพ่อแม่ของเด็กสองคนนี้ที่นั่งรออยู่รองสารวัตรเขาก็บอกว่างั้นเอางี้เองสองคนช่วยหายไปจากแถวนี้สักสี่เดือนได้ไหมรอให้เรื่องมันเงียบก่อนแล้วค่อยกลับมาดีกว่าทั้งสองคนนี้ก็ไม่มีสิทธิ์เรียกร้องอะไรทั้งนั้นจากนั้นระหว่างที่ตำรวจคนนี้เขากำลังกลับบ้านอยู่ๆก็มีกลุ่มคนมาปาไฟใส่รถของเขาซึ่งคนกลุ่มนี้พวกเขาก็เป็นคนที่ไม่พอใจในตำรวจพอมีอะไรเกิดขึ้นก็ไม่เห็นช่วยพวกเขาเลยเพราะงั้นที่ทำเรื่องนี้ก็แค่คำเตือนแล้วพออายันเขารู้เรื่องนี้เขาก็มาถามว่าเกิดอะไรขึ้นแต่แทนที่จ่าคนนี้เขาจะบอกตรงๆเขาก็ไม่ค่อยอยากตอบเท่าไหร่เขาก็บอกว่ามันมืดมากเขามองไม่เห็นใครเลยซึ่งอายันเขาก็ไม่เชื่อเพราะว่าระเบิดแบบนี้แทบจะต้องปาใกล้รถเลยมั้งแล้วถ้าจะบอกว่าพวกนั้นหนีไปได้เขายิ่งไม่เชื่อเลยจ่าก็มีปืนแล้วทำไมไม่ยิงสวนมันไปมั่งอะสรุปว่าจะบอกความจริงเขาได้ยังว่าพวกนั้นเป็นใครจ่าเขาก็เลยบอกว่าพวกนั้นเป็นพวกของนิชาติแล้วพอจะถามต่อรองสารวัตรเขาก็เดินมาพอดีรองสารวัตรเขาก็บอกว่าไอคนที่ชื่อนิชาติก็อารมณ์เหมือนหัวหน้าพวกวรรณจันทานั่นแหละปีที่แล้วไอคนที่ชื่อว่านิชาติก็เพิ่งถูกปล่อยตัวออกมาเองแล้วก็อีกอย่างหนึ่งไอเรื่องคดีเด็กสามคนนี้ก็เรียบร้อยแล้วสรุปคนร้ายก็คือพ่อของเด็กพวกนี้เนี่ยแหละแถมเรายังมีพยานให้การอีกตั้งสี่คนเพราะงั้นท่านไม่ต้องห่วงเลยสบายใจได้ทุกอย่างเรียบร้อยดีแต่ส่วนอายันเขาก็ยังไม่จบเรื่องนี้ง่ายๆเขาก็บอกให้รองสารวัตรไปตามตัวคนที่ชื่อว่าอัญชูมาให้หน่อยเดี๋ยวนะผู้กำกับท่านเอาจริงเหรอถ้าเกิดว่าไปยุ่งกับอัญชูเดี๋ยวก็มีเรื่องกับนักการเมืองหรอกเพราะว่าอัญชูมันก็ทำงานให้กับพวกรัฐบาลด้วยนะแล้วถ้าเกิดเราไปยุ่งในเรื่องนี้ไม่จบง่ายๆแน่ อายันเขาก็สั่งเหมือนเดิมให้ไปตามตัวมันมาและคดีนี้เขาก็ไม่ยอมเซ็นปิดคดีให้ด้วยรองสารวัตรก็ไหว้แล้วไหว้อีกขอร้องเถอะท่านอย่าไปยุ่งกับคนพวกนั้นเลยไหว้ตั้งนานนี่ท่านยังไม่สนใจกูเลยจากนั้นอายันเขาก็เดินทางไปที่หมู่บ้านของจันทานเขาก็ถามคนพวกนี้ว่ามีใครรู้จักคนที่ชื่อนิชาร์ดมั่งไหมชาวบ้านก็เงียบกันหมดพวกเขาก็ไม่ตอบสักคนงั้นไม่เป็นไรคนที่ชื่อนิชาร์ดยังไม่เกี่ยวกับเรื่องนี้งั้นไอ้สี่คนที่ให้การเป็นพยานในคดีอยู่ที่นี่ไหมลุงคนนี้เขาก็บอกว่าไม่เห็นมันตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะสรุปมาถามที่นี่ก็ไม่ได้เรื่องอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก่อนที่อายันเขาจะกลับสอนอกัวลาเธอก็วิ่งมาบอกว่าเธอรู้จักกับคนที่ชื่อว่านิชาร์ดอันที่จริงนิชาร์ดก็คือผัวเก่าเธอเองแต่นิชาร์ดก็ไม่ได้อยากจะทำร้ายตำรวจหรอกแค่อยากจะเตือนพวกคุณและส่วนรูปนี้ก็คือรูปของน้องสาวเธอเองถ้าเกิดว่าหาเจอเมื่อไหร่ก็บอกเธอด้วยแล้วกันแล้วพออายันเข้ามาที่โรงพยาบาลเขาก็ถามหมอว่าผลชันสูตรเป็นไงมั่งหมอก็บอกว่าเดี๋ยวหัวหน้าของเธอเป็นคนเขียนรายงานเองและสรุปว่าเด็กพวกนั้นได้โดนข่มขืนไหมหมอเธอก็เลยบอกความจริงว่าใช่และส่วนเวลาที่โดนก็ประมาณ สองถึงสาม วันเลยแล้วต่อให้รู้แบบนี้แล้วมันยังไงต่อสุดท้ายเธอก็เห็นว่าที่นี่มันก็เหมือนเดิมพออายันรู้เรื่องทั้งหมดเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจัดการเองแล้วก็ไม่ต้องกลัวด้วยว่าใครจะมาทำอะไรคุณแล้วก่อนที่อายันเขาจะออกจากโรงพยาบาลเขาก็เห็นว่าผู้ชายสามคนนี้โดนทำร้ายมาเขาก็ถามรองสารวัตรว่าเกิดอะไรขึ้นเนี่ยท่านรองแกก็บอกว่าสามคนนี้ดันไปกินข้าวในวัดไงคนแถวนั้นไม่พอใจก็เลยตีเอาสารวัตรก็งงเลยแค่กินข้าวในวัดแค่นี้โดนขนาดนี้เลยเหรอแล้วพอเขาไปถามลูกน้องของเขาด้านนอกไอ้สามคนที่โดนตีข้างในนี่วรรณะไหนเนี่ยลูกน้องเขาก็บอกว่าวรรณะจันทานและลูกน้องของอายันแต่ละคนก็วรรณะไม่เท่ากันอีกคนนี้ก็บอกว่าวรรณะผมสูงกว่าคนนี้ส่วนอีกคนนึงก็บอกว่าผมเคยวรรณะสูงมากแต่ว่าตอนนี้อยู่กลางๆละพออายันได้ฟังเขาก็ยิ่งหงุดหงิดนี่ขนาดพวกเดียวกันแท้ๆมันยังแบ่งชนชั้นกันเลยจากนั้นอายันเขาก็ลองไปดูที่เกิดเหตุลูกน้องเขาก็บอกว่าวันที่เด็กหายตัวไปยังไงพวกเธอก็ต้องเดินทางผ่านทางนี้เพื่อกลับบ้านแน่นอนแต่ว่าอายันเขาก็รู้สึกว่าถ้าเกิดว่าเด็กสามคนโดนจับก็ต้องโดนฆ่าทั้งสามคนดิงั้นไม่แน่ว่าเด็กอีกคนนึงอาจจะหนีไปอีกทางหนึ่งแล้วพอเดินไปดูอีกอายันเขาก็เจอกับรองเท้าข้างหนึ่งชัดเลยหรือว่าเด็กอีกคนนึงเธอหนีไปทางนี้วะเนี่ยลูกน้องเขาก็บอกว่าบึงนี้บางจุดมันก็ลึกมากเลยนะแล้วถ้าเกิดว่าเดินไปตอนกลางคืนนี่ยิ่งอันตรายเข้าไปใหญ่และต่อให้ข้ามไปได้ฝั่งตรงข้ามตรงนั้นก็เป็นป่าทึบอยู่ดีจากนั้นอายันเขาก็เลยกลับมาที่สอนอก่อนพอมาถึงที่นี่ขยะมันก็อยู่เต็มถนนไปหมดลูกน้องเขาก็รายงานว่าตอนนี้พวกคนงานหยุดงานประท้วงกันอยู่และคนที่ทำหน้าที่เก็บขยะพวกนี้ก็คือพวกจันทานทั้งหมดแล้วพอพวกนั้นไม่ทำพวกเขาก็ขยะมาเททิ้งไว้ตรงเนี้ยคดีก็ยังไม่จบแถมยังมีปัญหาคนงานประท้วงอีกแล้วพออายันมานั่งโต๊ะทำงานได้แค่แป๊บเดียวรองสารวัตรเขาก็เดินมาบอกว่าพอดีรัฐมนตรีของเมืองนี้เขาอยากคุยกับท่านด้วยนิดนึงแล้วพออายันเขาคุยจบรองสารวัตรก็ถามว่านี่ท่านจะเซ็นปิดคดีเลยไหมครับคดีเด็กตายสองคนถึงก็ให้สสมาเคลียร์กับกูเลยเหรอแล้วสาเหตุที่เด็กพวกนี้ต้องมาตายก็เพราะว่าเงินแค่สามรูปีอายันเขาก็แค้นใจมากเขาก็ไม่นึกเลยว่าประเทศของเขามีอะไรแบบนี้ด้วยแต่ว่ากฎหมายของประเทศอินเดียมันมีสิ่งที่เรียกว่ามาตราสิบห้าอยู่และความหมายของมาตราสิ สิบห้า ก็คือคนทุกคนในประเทศมีสิทธิ์เท่ากันเช้าอีกวันหนึ่งอายันเขาก็เลยเอากฎหมายมาตราสิบห้ามาให้ทุกคนอ่านและหลังจากที่ติดประกาศหาตัวคนหายทั่วเมืองหนุ่มคนนี้เขาก็จำเด็กผู้หญิงสามคนนั้นได้เพราะว่าหลังจากที่ทั้งสามคนเลิกงานจากโรงฟอกหนังมาทั้งสามคนก็แวะซื้อขนมที่นี่จากนั้นพวกเธอก็เดินกลับบ้านตามปกติแต่เขาก็จำได้ว่ามีรถสีเหลืองคันนึงวิ่งไปบนถนนเส้นนี้ด้วยถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นรถบัสคันสีเหลืองมั้งลูกน้องของอายันเขาก็บอกว่าแถวนี้ไม่มีรถบัสคันสีเหลืองนะแล้วพอพูดจบไอ้รถคันสีเหลืองก็ขับผ่านมาพอดีรถคันนี้ก็เป็นรถหาเสียงของนักการเมืองที่มีชื่อว่าผมซึ่งผมตอนนี้เขาก็เป็นสสฝ่ายค้านอยู่เขาก็มาหาเสียงกับชาวบ้านเรื่องคดีที่เด็กเสียชีวิตไอ้นี่เขาก็บอกกับชาวบ้านว่ารับรองว่าไม่มีปัญหาแบบนี้เกิดขึ้นแน่นอนแต่ว่าชาวบ้านบางคนก็รู้มาหาเสียงกี่รอบมึงก็พูดกันแบบเนี้ยสุดท้ายพอเลือกไปก็ไม่เห็นมีใครทำอะไรได้สักคนหนึ่งและส่วนทางด้านอายันตอนนี้เขาก็เรียกอัญชูมาคุยด้วยเขาก็อยากรู้ว่าก่อนหน้านี้อัญชูไปตบหน้าเด็กสามคนนั้นทำไมทั้งๆที่พวกเธอขอเงินเพิ่มแค่ไม่กี่รูปีเองโอ้โหผู้กำกับก็ถามไม่คิดเลยถ้าเกิดว่าเขาเพิ่มเงินให้ง่ายคนอื่นก็ทำตามดิแล้วถ้าเกิดว่ามีคนมาขอเงินเพิ่มมากๆแล้วไม่ได้สุดท้ายก็พากันประท้วงอีกแล้วถ้างั้นคืนเกิดเหตุวันที่สิบสองเองไปอยู่ที่ไหนมาอัญชูก็บอกว่าเขาก็อยู่ที่บ้านเนี่ยแหละพอดีว่าเขาเป็นคนมีเพื่อนเยอะเพื่อนก็เลยมาหาไม่หยุดและเพื่อนของเขาก็อยู่ทุกที่ในเมืองนี้เลยโอ้โหใจถึงเหลือเกินขู่กูซะด้วยอายันเขาก็มั่นใจเลยว่าไอ้นี่แม่งต้องเกี่ยวกับเรื่องนี้แน่ๆทีนี้เขาก็เลยไปคุยกับหมอแล้วก็สั่งหมอว่าลองตรวจ ดี เอ็น เอ ที่ได้จากศพแล้วก็เทียบกับของอัญชูดูเขาอยากรู้ว่ามีอะไรตรงกันมั่งไหมแล้วถ้าเกิดว่าได้อะไรก็โทรบอกเขาแค่คนเดียวและจากนั้นอายันเขาก็สั่งลูกน้องที่พอไว้ใจได้คนหนึ่งโดยความที่อัญชูตอนนี้เป็นลูกน้องของสสที่มีชื่อว่ารามเพราะงั้นเขาก็เลยสั่งลูกน้องว่าให้ไปหานักข่าวที่ไหนก็ได้ที่กล้าเขียนข่าวเล่นงานสสคนเนี้ยแล้วก็ให้บอกกับนักข่าวว่าอัญชูที่เป็นมือขวาของสสคนปัจจุบันคือผู้ต้องสงสัยอันดับหนึ่งของคดีแล้วพอเคลียร์เรื่องนี้จบอายันเขาก็ไปที่บึงต่อตอนแรกเขาก็สั่งลูกน้องเอาไว้ว่าจะเกณฑ์คนมาช่วยกันหาตัวเด็กคนที่สามที่นี่แต่ด้วยความที่บึงตรงนี้มีแต่พวกวรรณะจันทานเท่านั้นที่ลงได้เพราะงั้นตำรวจบางคนหรือว่าชาวบ้านก็ไม่มีใครมาที่นี่เลยและส่วนนิชาที่เป็นหัวหน้าจันทานพวกเขาก็สั่งให้ทุกคนหยุดงานเพื่อเป็นการประท้วงอีกอายันเขาคิดว่าถ้าปล่อยไว้แบบนี้อีกไม่มีใครทำงานแน่เลยเขาก็เลยกล่าวว่าจะไปเคลียร์กับนิชาหัวหน้าของจันทานก่อนแล้วก่อนที่อายันจะไปคุยกับนิชาตอนนี้ผลชันสูตรออกมาเรียบร้อยแล้วสรุปเลยว่าคนที่ข่มขืนเด็กสองคนนั้นก็คืออัญชูโอเคเขารู้แล้วว่าใครคือคนร้ายทีนี้เขาก็ต้องไปเคลียร์กับเรื่องคนประท้วงก่อนจากนั้นอายันเขาก็ติดต่อให้กัวลาพานิชาร์มาที่นี่ทีพอนิชาร์เขารู้ว่าโดนหลอกมาอีกทีหนึ่งเขาก็ถามว่าตำรวจมีธุระอะไรกับเขาเนี่ยรู้ว่าอยากจะจับเขาเข้าคุกอีกคนหนึ่งอายันเขาก็พยายามคุยดีๆเขาก็แค่อยากขอความร่วมมือเพื่อตามหาน้องสาวของกัวลาโอ้โหคุณตำรวจคุณจะไปลำบากทำไมคุณก็แค่หาคนมารับผิดเหมือนที่ทำอยู่ทุกวันก็จบแล้วไงแล้วพอคุยไปคุยมาสุดท้ายนิชาร์เขาก็ยอมช่วยจากนั้นพออายันเขาได้หมายค้นบ้านของอัญชูมาเขาก็พาพวกตำรวจมาหาอัญชูที่บ้านแต่พอมาถึงที่นี่ก็ไม่มีใครอยู่สักคนแล้วอายันเขาก็เพิ่งเห็นว่าที่บ้านของอัญชูมีรถโรงเรียนจอดอยู่ มันก็ตรงกับที่เด็กคนนั้นบอกเลยรถบัสคันสีเหลืองไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนหรือว่ารถบัสอัญชูเขาก็เป็นเจ้าของหมดแล้วพออายันเขาลองเดินดูในรถบัสทั้งรถบัสมันก็มีร่องรอยอยู่ที่นี่เต็มไปหมดแล้วในห้องเรียนเองก็มีเหมือนกันพออายันเห็นที่นี่เขาก็รู้ทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นและส่วนท่านรองพอรู้ว่าอัญชูกำลังโดนล่าอยู่เขาก็เลยไปหาที่กบดานของอัญชูอันที่จริงท่านรองเขาก็เป็นพวกเดียวกับอัญชูเนี่ยแหละท่านรองก็เครียดเหมือนกันเพราะว่าถ้าอัญชูโดนจับเขาเองก็คงไม่รอดลูกน้องของอัญชูก็เลยแซวว่าตอนที่ท่านร่วมวงด้วยก็เห็นสนุกใหญ่เลยไม่น่าเครียดเนาะพอไอ้นี่เขาพูดแบบนี้ท่านรองก็เลยยิงแม่งซะเลยอัญชูก็ถามท่านรองว่านี่จะเก็บเขาด้วยเหรอใช่ไงถ้ามึงโดนจับกูก็ไม่รอดไงสุดท้ายอัญชูเขาก็โดนยิงไปอีกคนหนึ่งทีนี้ท่านรองเขาก็ทำมาเป็นรายงานว่าเขาไปเจอตัวอัญชูที่โรงนาก็เลยมีการยิงต่อสู้กันโชคดีนะเนี่ยที่เขาได้แผลมานิดเดียวโอ้โหสุดยอดเลยกูหากันทั้งสอนอก็หาตัวมันไม่เจอและอยู่มึงก็ไปยิงกันเองซะอย่างนั้นและจากนั้นไม่นานท่านสสเขาก็มาที่นี่เองเลยสสเขาก็รู้แหละว่าถ้าไม่สั่งให้อายันหยุดทำคดีเขาได้เสียหายไปมากกว่านี้แน่ๆต่อให้อัญชูตายไปแล้วก็จริงแต่ว่าตอนนี้ก็ยังสรุปตัวคนร้ายไม่ได้และส่วนเรื่องรายงานผลชันสูตรสสเขาก็สั่งให้หัวหน้าแพทย์เป็นคนเขียนรายงานเองเพราะงั้นก็กลายเป็นว่าไม่มีหลักฐานอะไรโยงไปถึงอัญชูเลยแต่ว่าอายันเขาก็ยังไม่จบเรื่องนี้เพราะเขาคิดว่าอัญชูยังไงก็ไม่ได้ทำเรื่องนี้คนเดียวแน่ๆทีนี้เขาก็ตามหาสัตยาเพื่อนเก่าของเขาจนเจอพอสัตยาเห็นว่าอายันมาที่นี่เขาก็จะวิ่งหนีอายันเขาก็ถามตรงๆเลยว่าวันที่สิบสองมันเกิดอะไรขึ้นกันแน่คืนนั้นเมียของนายบอกว่านายไปที่บ้านของอัญชูด้วยนี่ตอนนี้เขาเหลือเวลาไม่มากและก่อนที่จะโดนพักงานเพราะงั้นรีบบอกมาเลยไม่งั้นกูยิงมึงทิ้งที่นี่แหละโอ้โหมึงเพื่อนกูจริงปะเนี่ยขู่ซะน่ากลัวเลยทีนี้สัตยาเขาก็ยอมเล่าให้ฟังทั้งหมดตอนที่เขาออกไปตีสี่ก็เพราะว่าอัญชูมันรถเสียก็เลยเรียกเขาไปพ่วงแบตให้แล้วพอเขาไปถึงที่นั่นก็เห็นว่าพวกอัญชูกำลังแขวนคอเด็กอยู่เลยแล้วก่อนที่เด็กสองคนนั้นจะตายอัญชูมันก็จัดงานปาร์ตี้ขึ้นมารองสารวัตรเขาก็อยู่ที่นั่นด้วยแล้วไอ้ตำรวจที่ใส่หมวกที่ยืนอยู่ตรงนี้เนี่ยคืนนั้นมันก็อยู่ที่นั่นด้วยโอ้โหขับรถให้กูทั้งเรื่องมึงก็ด้วยเลยเนี่ยแล้วถ้างั้นรู้ไหมว่าเด็กคนที่สามอยู่ที่ไหนสัตยาเขาก็ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่าคืนนั้นพอรู้ว่าคนพวกนี้ทำแบบนี้เขาก็ออกมาเลยแต่เขาขอบอกเลยว่าที่เล่ามาทั้งหมดเนี่ยเขาไม่เป็นพยานในศาลแน่นอนเพราะถ้าเกิดว่าเขาเป็นพยานในศาลเขาได้ตายอยู่ที่นี่แน่ๆและอีกเรื่องนึงอายันเองก็จะถูกย้ายอยู่แล้วด้วยแล้วถ้านายไปจากที่นี่เมื่อไหร่เขาโดนฆ่าแน่นอนเพราะงั้นถ้ามีใครมาถามอะไรเขาก็จะบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องถ้าไม่เชื่อกูกูไหว้แล้วปล่อยกูไปเหอะทีนี้เขาบอกทุกอย่างหมดแล้วถ้าอยากจะยิงเขาก็เชิญเลยจากนั้นอายันเขาก็เลยเดินไปถามลูกน้องของเขาลูกน้องเขาก็เล่าให้ฟังทั้งหมดแล้วก็สารภาพหมดเลยและส่วนเรื่องเด็กคนที่สามเขาก็ไม่รู้จริงๆว่าเธอไปอยู่ที่ไหนแล้วพอพูดจบเขาก็วิ่งไปให้รถชนเลยทีนี้อายันเขาก็เลยสั่งให้ออกหมายจับท่านรองสารวัตรมาและส่วนเรื่องเด็กคนที่สามก็ให้ทุกคนช่วยหากันให้เจอและส่วนทางด้านท่านรองสุดท้ายเขาก็โดนจับเข้าคุกก่อนจะเข้าคุกกูก็หมั่นไส้มานานแล้วขอสักทีอ่ะและส่วนทางด้านสสเองเขาก็พยายามปิดคดีนี้ให้ไวที่สุดเหมือนกันทีนี้เขาก็ไปเอาตัวพ่อของเด็กสองคนที่ตายมาจากนั้นก็ถูกสั่งให้สารภาพว่าเป็นความผิดของตัวเองแล้วพอเขาได้คำสารภาพมาเขาก็มาคุยกับอายันให้ปิดคดีและส่วนอายันเองเขาก็มีหลักฐานเหมือนกันเขาก็บอกเลยว่าไอ้คนที่ทำผิดก็คือลูกน้องของท่านนั่นแหละทั้งเชือกทั้งผ้าปิดปากของเส้นผมเขาก็มีหลักฐานทั้งหมดสรุปมึงจะไม่จบเรื่องนี้ ง่ายๆใช่ไหมใช่แล้วเขาก็ส่งรายงานพวกนี้ทั้งหมดให้กับมุขมนตรีแล้วด้วยเพราะงั้นเขาขอตัวไปตามหาตัวเด็กก่อนและรอบนี้อายันเขาก็ลงไปหาด้วยตัวเองเลยตอนแรกลูกน้องก็ห้ามแล้วว่ามันจะดีเหรอแต่อายันเขาก็ไม่ฟังเขาก็ลงไปหาเองพอหาไปสักพักหนึ่งก็มีคนตะโกนบอกมาว่าเจอรองเท้าของเด็กข้างหนึ่งให้รีบมาทางนี้เลยแล้วพอเดินมาเรื่อยๆก็เห็นว่าเด็กมาซ่อนอยู่ตรงนี้แล้วแถมเด็กคนนี้ก็ยังมีชีวิตอยู่อีกและหลังจากจบเรื่องทั้งหมดท่านรองสารวัตรก็โดนตัดสินโทษจำคุกสิบเอ็ดปีและส่วนพ่อแม่ของเด็กก็ถูกตัดสินให้ไม่มีความผิดและหนังเรื่องนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้ครับก็ขอขอบคุณทุกคนที่ฟังกันมาถึงตรงนี้ด้วยสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ให้กันด้วยนะครับใครยังไม่กดติดตามก็กดให้หน่อยสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ